เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ภาพข่อยคือเบลอแท้ค่ะทุกคน หนวดเขาไม่โกน
เปิดแฟลชให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะทุกคน เปลี่ยนสัญญาณก่อนเนี่ย เอาอีกแล้วมาข้างนอกเอาอีกแล้ว
ไม่ขาย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านะคะได้แล้วนะคะทุกคน หนวดเขาไม่โกน หนวดเขาไม่โกนมันปะ คลิปล่าสุดคลิปล่าสุด นี่นะคะ ทุกคนก็สิประมาณนี้นะคะ ทุกคน ได้แล้วนะคะ ทุกคนต้องหาภาพบรรยากาศนะคะ ทุกคนเพราะว่าอยู่ในบ้าน แห้งเบื่อนะคะ ทุกคนเบิ่งเจ้าบ้านบ่ได้เลยแห้งเบิ่งเจ้าบ้าน แห้งบีบรัดกันนะคะทุกคน ภาพเบลอนะคะ ทุกคนพูดนะอุ้ยทุกคนเนี่ยแจ้งมาอากาศก็ดีนะคะ ทุกคนหอมกลิ่นดอกไม้แม่นะคะ ทุกคน กินดอกไม้ใกล้สิสงกรานต์แล้วนะคะ ทุกคนใกล้สิสงกรานต์แล้วใกล้สิได้เปียกแล้วนะคะ ทุกคนไผบ่อาบน้ำก็เตรียมอาบสงกรานต์เด้อนะคะ ทุกคน วิวสวยนะคะแม่นแม่นอ้ายสวยค่ะ สวยยามมื้อเช้านะคะ สวย คันหมายถึงว่าหน้ากล้องเฮาน่ะมันแจ่มสุดยอดนะคะ ทุกคนแต่ว่าถ่ายออกไปข้างนอกสัญญาณเน็ตเฮามันบ่ดี เพราะว่ามันอยู่ในเมืองมันก็สิแบบดึงสัญญาณกันแหน่หน่อยนึงนะคะ ทุกคน นั่นแหละถ้าถ้าว่าง่ายๆว่านะคะ ทุกคนคันแถวนี้แถวอุดรนะคะ อยากสิถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆออกไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เห็นนะคะ ทุกคนยามมื้อเช้านะคะ ทุกคนเฮาตื่นมาแต่เช้า มื้อนี้เขาก็ตื่นแต่เช้านะคะ ทุกคนก็คือว่าง่ายๆว่าลูกชายกับแฟนกับกับขันพากันนอนตะเว็นนะคะก็เลยมา บรรยากาศยามมื้อเช้านะคะ ทุกคนพากันนอนแต่หัวค่ำเลยตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ทุกคนเฮานอนอิ่มแล้วก็กินกาแฟกินหยังนะคะ ทุกคนก็ ออกมาย่างมาออกกำลังกายนะคะทุกคน ฮ้อนก็เข้าไปอาบน้ำนะคะ ทุกคนกินข้าวแล้วทีนี้ก็ ชาร์จโทรศัพท์แว่นบ้านเพื่อนสละค่ะนะคะ ทุกคน จะเป็นอากาศที่ดีมาก สวนสาธารณะนะคะ ทุกคน เบื่ออยู่คันผ้ายางให้เห็นก็สิอู้ยทุกคนบ่อยากบ่อยากเว้าเลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศมันดีมากๆนะคะ ทุกคน มันมันดีมากนะคะ มีเสียงจักจั่นนะคะ ทุกคน จักจั่นนะคะ นี่ก็พูด แรงก็สิมีขายของ โอ้ยมาหลายๆครั้งก็ได้อ้ายอุดรน่ะนะ มาหลายๆครั้งก็ได้ที่เที่ยวเยอะ ไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬหนองหานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุดรนะคะ หรือว่าจะเป็นมองวัดดงน้องตาลนะคะ หรือว่าวัดไอ้ปูข้ามชะโนดนะคะ หรือว่านะคะ ทุกหม่องนะคะ มีมีที่เที่ยวเยอะแยะนะคะ อากาศดีมากมายนะคะ ทุกคน ที่อุดรนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาได้เลยลงเครื่องมาได้เลยนะคะ ลงเครื่องมาได้เลยนะคะ ทุกคน โอ้ย เมื่อสิบปีที่แล้ว <chuckles> ใช่ จะมาอีกก็ได้สิบปีที่แล้วเดี๋ยวสิมา มาอีกก็ได้นะคะ ทุกคน อุดรธานีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ โรงแรมเยอะแยะนะคะ โรงแรมเยอะเลยนะคะหม่องพักผ่อนหม่องสถานที่ท่องเที่ยว ดูสวยๆก็เยอะนะคะ มันก็จะมีคนออกกำลังกายกันนะคะ ทุกคนคนออกกำลังกายกันนะคะ ย่างออกกำลังกายกันนะคะ ทุกคน เมื่อวานนี่ไปไปฮอดประเทศนอกนะคะ ทุกคนไปเห็นวิวบรรยากาศอยู่ประเทศนอกนะอุ้ยน้ำทะเลแหม ถ้าเป็นตะโดดเล่นหายเพิ่นบอกว่านะคะ ทุกคน ตอนนี้ยี่สิบหกปี โอ้ย ยี่สิบหกปีแม่นบ่จ้าตอนนี้เจ้าคุณอายุยี่สิบหกปีใช่ไหม พี่เจ้าคุณคนของควายเผือกเนี่ยยี่สิบหกปีใช่ไหมจะเป็นเอิ้นยากเนาะแต่ตรงท้ายเนี่ยเนาะ อันชื่อเพิ่นนั่นก็ได้เปลี่ยนชื่อสั้นๆบ่ได้บ่ <laughs> เจ้าคุณคนของควายเผือกนี่แหม บ่อยากต่อท้ายปานใดอั่นควายเผือกเนี่ย <laughs> เจ้าคุณก็พอนะคะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ อุ๊ยเป็นหมู่กันได้